ธุรกิจการค้าปลีกออนไลน์เนี่ยก็มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในปีที่ผ่านมา เป้าหมายของเราคือสนับสนุนผู้ค้าทุกๆรายให้มีการเติบโตในการค้าขายออนไลน์ให้ได้อย่างมากที่สุด Lazada เรามีการให้ความสนับสนุนทางภาครัฐในโครงการต่างๆมากมาย การร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการสนับสนุนสหกรณ์เกษตรรายย่อยให้เขาสามารถเปิดช่องทางการขายออนไลน์ให้ได้มากขึ้น
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการร่วมกันฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทั้งยังตอบสนองต่อวิถีชีวิตใหม่ จึงได้จัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขึ้น ในแคมเปญ ช็อปวิถีใหม่ ส่งสุขทั่วไทยถึงหน้าบ้าน
ผมเข้าใจว่าในอดีตเกษตรกรรายย่อยบางภาคส่วนอาจจะมีความเกรงหรือความกลัวในการค้าขายออนไลน์ แต่เราได้มีการเริ่มโครงการต่างๆในการให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเรียนรู้วิธีการค้าขายสินค้าของเขาสินค้าเกษตรบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้อย่างมากขึ้นครับ
การที่เกษตรกรสามารถที่จะเป็นผู้ขายได้เองเนี่ย มันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรจะต้องมีก็คือการรักษาคุณภาพ สินค้าต้องมีมาตรฐาน ปลอดภัย และสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ เพื่อเป็นการประกันให้กับผู้บริโภคว่าท่านจะได้รับของที่มีคุณภาพและปลอดภัยจริงๆ
ในอนาคตสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือการผสมผสานกันระหว่างการค้าปลีกออฟไลน์และก็ออนไลน์ ผมเข้าใจว่าคงมีผู้บริโภคบางส่วนชอบการช้อปปิ้งออนไลน์ แต่ก็ยังมีผู้บริโภคบางส่วนที่อยากได้มีโอกาสจับต้องสินค้าต่างๆ ได้เรียนรู้กับสินค้าต่างๆ หรือว่ามี interaction กับผู้ขาย ดังนั้นการเติบโตสำหรับผู้ค้าขายทุกคน เอส เอ็ม อี ต่างๆ ก็คงต้องทำทั้งทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ทำให้ทุกๆภาคส่วนทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเติบโตได้อย่างมากขึ้น ความคาดหวังกับการร่วมมือของทางภาครัฐก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เอส เอ็ม อี ไทยให้ได้มากขึ้น ไม่ว่าทางภาครัฐจะมีโครงการริเริ่มอะไร เราก็ยินดีพร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยเติบโตไปอย่างก้าวกระโดดครับ